เรื่องอะไรครับ
วันนี้ก็มาเกี่ยวกันเรื่องของการแจ้งความนะครับ เกี่ยวกับการแอบอ้างใช้ชื่อในของตองเก้าลิสซิ่งนะครับ ไปเปิดบัญชีเป็นแอปเงินกู้ออนไลน์
ครับ
โดยเรียกรับจาก พี่น้องชาว ทั่วประเทศเลยแล้วกันนะครับแอปตัวเนี้ยในการของการใช้คำว่า Line Official นะครับ ในการสมัคร ในการวงเงินที่เขาให้กู้นะตอนนี้ที่เขาไปดูนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทถึง 1 ล้าน ก็จะมีการเรียกเก็บก่อน 10% นะครับ แล้วก็
แล้วเบื้องต้นเนี่ยเราเสียหายยังไงครับ
ตอนนี้คือที่เสียหายที่เราออกมาตอนนี้คือ1ตอนนี้เรายังไม่เสียหาย แต่ใช้ชื่อของเราไปการแอบอ้าง ใช้ของใบ จดกรมพัฒน์จดห้างหุ้นส่วนของตองเก้าลิสซิ่งที่เราตอนนี้เราจดมา10 กว่าปีแล้ว
อืม
นะครับ เอามาแอบอ้างเป็นบริษัทของตองเก้าลิสซิ่ง ว่ามีตัวตนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
คือถ้าเราไม่ทำตรงนี้ต่อนะครับ ก็คือจะทำให้ของเราชื่อเสียงของเราเสียหายด้วย เพราะว่าก็เมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลูกค้าโทรเข้ามา 2-3 รายนะครับ ว่ามีแอปเนี้ย เราเปิดออนรับกู้ออนไลน์ไหมนู่นนี่นั่นนะครับเราก็อธิบายมาพอเราเข้าไปดูให้ตัวนี้เรายังไม่มีนะครับ เราไม่ได้ทำ
เสียหายไปเยอะไหมครับ
มีลูกค้าที่ดูหนักคนที่เข้าไปในนั้นประมาณ100 กว่าราย แต่ว่าจะ โอนเงินเข้ารายผมตอบไม่ได้
อืม
เพราะที่เข้ามาหาผมเนี่ยเขาโทรมาเช็ค2รายว่ามีตัวตนไหมจริงไหมเพื่อคือจะได้โอนตังค์ไปให้ลูกค้าถูกลูกค้าจะโอนตังค์ให้แอปนี้
ครับ
คือโทรมาเช็คก่อนถือว่าลูกค้าก็ถือว่าโชคดีไปยังไม่เสียหาย
ครับ
เพราะว่าข่าวตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีหรือทั่วประเทศเนี่ยมีแอปพวกนี้เยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่ที่เรายังเตือนได้แค่เตือนเพราะไม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีก่อนเพราะว่า คือถ้าแอปนี้มาเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเพราะเราพอมีคนรู้จักบ้างของตองเก้านะครับ ก็กลัวคือกลัว
แต่เบื้องต้นเราได้แจ้งความ
ได้แจ้งความลงประจำวันไปแล้วว่าตรงนี้เราไม่มีระบบของออนไลน์
ครับ
เราใครอยากจะกู้ตังค์นี่มาที่ร้านนี่เลยนะครับ
โอเค
อย่าไปกู้แอปพวกนี้ที่ไม่มีความมั่นคงนะครับก็
ครับ
อยากแนะนำว่า สิ่งที่ท่านเจอที่เขาหลอกลวงมาว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูก หรือดอกเบี้ยไม่ถึง 1% ต่อเดือนรับประกันไม่มีนะครับ มีแต่ทรัพย์ยังไงยังโดน 2% 1% อยู่เลยอย่าไปคิดว่าดอกเบี้ยมันจะหาแบบถูกไม่ง่ายนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องว่า1ถ้าเราไม่คิดอยากได้ของเขาเราก็จะไม่เสียตังค์ เพราะโดยส่วนมากตัวนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราสมัครแล้วเราไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้
เออ
แล้วเราจะได้ตังค์ฟรีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีไว้แล้วกันนะครับว่าแอปพวกนี้อยากเป็นไม่ได้อย่าเข้าไปเข้าใกล้มันมีคนหลอกลวงมีคนพูดจิตวิทยาโน้มน้าวเราเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีด้วยแล้วกันนะครับ